สวัสดีครับนะครับก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับรายการ ฟองฟอด Sunday เกือบลืมรายการนะครับก็จะเป็น มาเขาเรียกว่าอะไรครับมาพาเพื่อนๆไปทำงาน DIY เครื่องกัด คอตั้งขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับที่แนะนำเพื่อนๆไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็หามอเตอร์หาอะไรมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ <coughs> อาจจะใช้ในการเกริ่นนำค่อนข้างเยอะนิดนึง3ตอนเข้าไปแล้วนะครับอาจจะมี 4 5 6 แล้วแต่นะครับว่ามันจะพาไปถึงตอนไหนจะพาเพื่อนๆไปเริ่มทำเริ่มออกแบบเลยด้วยแหละนะครับจนเอามาประกอบยังไงต่อไฟยังไงใส่ control ยังไงโอ้สนุกแน่นอนนะครับติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะมาต่อในการหาของให้ครบก่อน นะครับครั้งก่อนเราค้างอยู่ที่ตัว ball screw นะครับบอกไปหมดแล้วว่า ball screw ทำยังไงหามอเตอร์ servo stepping closed loop แตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกแบบนี้นะครับผมเองก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญอะไรลึกๆมากรู้แค่คร่าวๆก็เล่าให้เพื่อนๆฟังตามที่ผมรู้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรข้อมูลที่แบบเสริมเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์มาที่พวกเราก็ได้ครับในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวสำคัญก็คือตัว Spindle Motor Spindle Motor เนี่ยนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้ ขับเคลื่อนตัวดอกกัด สมมติเรามีดอกกัดใช่ไหมดอกกัดต้องหมุนรอบตัวเอง หลักการทำงานของเครื่องกัดนะครับ tool จะหมุน งานจะเดิน นะครับงานจะเดินเข้าหา tool นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องกลึง tool อยู่กับที่งานจะหมุน งานจะหมุนเพราะงานจะหมุนงานจะเป็นทรงกระบอกอย่างเดียว tool ก็เดินไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าเป็นงานกัดดอกกัดจะหมุน tool จะหมุนนะครับงานจะเดินมันจะกัดเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะสั่งมันแบบนี้นะครับทีนี้ การที่เราจะหมุน tool หรือจะหมุนงานถ้าเป็นงานกลึง spindle motor จะหมุนชิ้นงานแต่ถ้าเป็น เครื่องกัด spindle motor จะหมุนดอกกัดแบบนี้ การที่เราจะไปหมุนมันครับก็ต้องใช้มอเตอร์นั่นเองดังนั้นเขาเรียกว่า spindle motor นะครับ มีอยู่2ประเภทหลักๆเลยนะครับประเภทที่1นะครับเป็น induction motor นะครับ induction motor เอางี้นะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนออกตัวอีกรอบนึงนะครับเรื่องระบบไฟฟ้ากับผมนะครับไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เนื่องจากโดนดูดบ่อยไม่ใช่ครับคือไม่ได้มาทางด้านนี้โดยตรงนะครับผมเป็น เด็กเครื่องกลแล้วก็เวลาเจอ ห้องเรียนที่เป็นเครื่องจักรกลไฟฟ้าก็จะไม่ค่อยใส่ใจจะไม่ค่อยได้นึกในใจว่ามันไม่เกี่ยวกับเราหรอก ก็เรียนมาผ่านๆเลยไม่ค่อยได้ไปอะไรกับมันมากนะครับแต่ว่าพอมาวันหนึ่งต้องใช้ครับก็นึกถึงว่าทำไมวันนั้นเราไม่ตั้งใจเรียนมาครับแต่ว่าเอาคร่าวๆพอไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปลงลึกอะไรมันครับ induction motor ก็คือมอเตอร์ที่เรา จ่ายไฟให้มันไปนะครับจะเป็น 380 หรืออะไรก็แล้วแต่จ่ายเข้าไปแล้วมันก็จะหมุนตามเข็มหมุนทวนเข็มแล้วแต่นั่นเองนะครับ การทำงานของมันนะครับ มันต้องมีควบคู่ไปกับเขาเรียกว่าอะไรครับอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับอินเวอร์เตอร์จะรับสัญญาณจากตัว controller มาว่าเฮ้ยมันสั่งให้มอเตอร์ทำงานแล้ว <coughs> ทำงานมาที่ ความเร็วรอบเท่าไหร่มันจะสั่งมาที่ตัว controller จะสั่งมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง อารมณ์ประมาณ driver นั่นแหละนะครับสั่งมาแล้วปุ๊บไฟที่เราเข้านะครับสมมุติว่าที่ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมทำไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมใช้ induction motor แล้วก็ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับเข้ามาที่ตูดของตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็ออกมาเป็นไฟ3เฟสกับมอเตอร์ต่อแบบ star delta หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับไปดูที่ template ที่อยู่ข้างมอเตอร์ด้วยว่าถ้าเราจะต่อกับไฟ 220 ต้องต่อลักษณะยังไงนะครับแล้วก็ไปจ้ำขั้วให้มันเหมือนกันนะครับอันนี้ผมใช้ induction motor ยี่ห้อรู้สึกจะเป็นเหมือนอ่านว่าราทิโก้มั้งผมก็จำไม่ได้แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ผมใช้ฮิตาชิอันนี้เป็นของมือหนึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับผมมือหนึ่งกับมือสองผมว่าเลือกใช้มือหนึ่งจะดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคืออะไรครับ technical support เหมือนเราซื้อซอฟต์แวร์นี่แหละเหมือนผมเนี่ยผมก็เป็น technical support เวลาเพื่อนๆใช้ติดปัญหาแล้วก็จะมาถามว่าทำยังไงเราก็จะตอบนู่นนี่นั่นไปนะครับเช่นเดียวกันถ้าเราใช้มอเตอร์แล้วยังต่อไม่เป็นเราไปซื้อมือสองมาเราก็จะต้องไปรบราฆ่าฟันกับผู้ขายที่เป็นขายมือสองแล้วก็ก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับทำทั้งหมดทุกอย่าง <coughs> เฮ้ยโทรมาเลยน้อง นี่เป็นอย่างนี้อู้ต่อง่ายผมเราเนื่องจากเราไม่เป็นใช่ไหมเราถามว่าต่อยากไหมพี่โอ้โหแค่เสียบปลั๊กเองนู่นนี่เนี่ยมาต่อมันก็วิ่งหมุนแล้วอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายพอมาต่อจริงมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ มันไม่หมุน มันหมุนแล้วมันปรับความเร็วไม่ได้อันนี้นี่พอเราถามเข้าไปเขาก็จะแบบว่า อารมณ์เหมือนแบบคือเอ้ยก็ไปลองต่อดูหาความรู้จากเน็ตหาว่านี่อะไรอย่างเงี้ยส่งสเปคส่งข้อมูลที่เป็น PDF มาแล้วเราโทรไปเขาก็จะไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยครับเจอบ่อยแต่ว่าคนขายที่ดีก็มีนะไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วแต่ดวงบอกแบบนี้แล้วแต่ดวงคุณจะไปเจอใครยังไงบางทีเจอแบบหลอกขายก็มีของแบบ มาไม่ตรงสเปคมอเตอร์มาสายไม่พร้อมตนตัดตรงนี้มาโอ้เหนื่อยนะครับแล้วมันเอามาใช้งานไม่ได้สักทีหนึ่งก็ต้องคุยกันไปคุยกันมาเสียเวลาในการทำงานนะครับไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อความสบายใจซื้อ support เข้ามาครับซื้อการ service เขา ต่อไม่ได้ปุ๊บโทรกักกริ้งเดียวนี่บางทีวิ่งมาถึงที่เลยก็มีนะครับตอนเขามาส่งของเนี่ยเขาเอา technical support มาส่งให้ผมด้วยตอนที่ผมซื้อนะครับเขาก็มาติดตั้งแล้วก็ต่อให้ดูเลยครับว่าต่อกับ controller อย่างเงี้ยต้องทำยังไงมีสัญญาณออกมารับยังไงต้องต่อ jumper ยังไงเซตในพารามิเตอร์ยังไงนะครับตั้งความเร็วรอบยังไงตั้งเฮิร์ตยังไงนะครับเพราะว่า ไฟบ้านเราเนี่ยนะครับ50เฮิร์ตนะครับประเทศไทยใช้ไฟ50เฮิร์ต เฮิร์ตไปนิดนึงเฮิร์ตก็คือใน 1 วินาทีเนี่ยมันจะมีคลื่นเนี่ยขึ้นลงเนี่ย50 ครั้ง ใน 1 วินาทีนะครับ1วินาทีนะเราก็พริบตาหนึ่งครั้งมันจะมีทั้งหมด เวลาไฟบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็จะแบบกระพริบมันกระพริบแบบแต่เรามองไม่เห็นมันมองไม่ทันมันนะครับมันจะมี 1 วิมันวิ่งไป 60 ครั้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นมอเตอร์มันก็จะทำงานไปที่ความเฮิร์ตปกติของเขาอยู่ที่สมมุติว่า 1,470 รอบ มันก็จะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยแหละคุณเสียบปลั๊กไปมันก็วิ่งความเร็วเท่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่า 1,000 รอบ 1,500 รอบเนี่ยในการกัดงานไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอินเวอร์เตอร์มาเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนเฮิร์ตให้มันมากขึ้น สมมุติเราบอกว่าที่1 1ที่ปกติเนี่ย50 เฮิร์ตมันวิ่งที่ 1 1,500อาตีสัก1,000 แล้วกันให้เร็วลงตัวได้ไม่งง แล้วบอกว่าอินเวอร์เตอร์ปรับให้มันมากไปอีก 4 เท่า มันก็วิ่งไปถึง 4,000 รอบ ยกตัวอย่างเช่นให้ฟังนะครับ ประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะเพิ่มความสามารถอัดความสามารถให้มอเตอร์มันหมุนมากกว่าเดิมให้ได้อีก เพราะว่าปรับเฮิร์ตให้มันสูงขึ้นเอง หมายความว่า ใน 1 วินาทีจากเดิม 50 มันปรับไปเป็น 200 ปรับไปเป็น 400 เฮิร์ตต่อวินาที เพราะฉะนั้นมอเตอร์มันจะหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าต้องใช้อินเวอร์เตอร์ในการทำงานแบบนี้นะครับ ก็เขาก็จะมาช่วยเราเซตนู่นนี่นั่นนะครับในสำหรับคนที่ไม่มั่นใจหรือว่าไม่รู้เลยก็ง่ายหน่อยนะครับสำหรับที่เราจะใช้งานมัน อันนี้เป็น induction motor ข้อดีก็คือถูกครับราคาถูก ราคาถูกแต่มีข้อเสียนะ ข้อเสียคือมันหมุนอย่างเดียวครับ มันหมุนไป มันหมุนไป มันไม่มี encoder มันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ มันนับรอบจากเพาที่อินเวอร์เตอร์อย่างเดียวนะครับอินเวอร์เตอร์มันก็จะบอกว่ารอบอยู่ที่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง calibrate ต้องมีตัวมาวัด ว่าตอนนี้มาเปิดมาเท่านี้ละวันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว calibrate กันอีกทีหนึ่งก็ได้นะซึ่งมันก็จะไม่แม่นยำเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยู่ในค่าหนึ่งเพราะเราไม่ใช่ซีเรียสเรื่องความเร็วรอบนะครับเพราะดอกกัดมันก็หมุนไปบวกลบนิดหน่อยก็ช่างมันนะครับ ดูฟังเสียงฟังอาการแล้วเราก็ไปปรับ feed ปรับอะไรเอา อันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือถูกข้อเสียคือปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับปรับได้แต่ความเร็ว แล้วก็หมุนทวนเข็มตามเข็มได้เท่านั้นเอง มันไม่มีบอกตำแหน่งมันไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ induction motor ถ้าเครื่องจักรเราบอกว่าเราอยากจะตับชิ้นงานด้วยตับ ใช้ดอกตับมันก็จะทำไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้คือ induction อันนี้ขยับมาอีกหนึ่งตัวเป็น servo นะครับ servo ก็เหมือนไอตัวมาที่ผมคลิปที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังไปว่า มันแตกต่างกันยังไงระหว่างมอเตอร์แต่ละอย่างนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัว servo มี encoder อยู่ที่ตูดมันนะครับ encoder อยู่ที่ตูดแล้วก็ servo ก็สามารถที่จะรักษาแรงบิดได้ตั้งแต่ความเร็วรอบต่ำจนความเร็วรอบสูงคงที่นั่นเอง torque คงที่นะครับแต่ถ้าเป็นตัว induction เนี่ยถ้าเราเปิดรอบต่ำๆนะครับ torque มันจะน้อยนะครับมันจะคือมันเหมือนมันไปฝืนอะไรบางอย่าง มันจะทำให้สมมติเราบอกว่าเปิดที่ 600 รอบ 600 รอบเนี่ยปกติคือมันวิ่งอยู่ที่1,500 1,400อย่างเงี้ย <coughs> มันจะช้าลงเยอะ แล้วมันก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะไม่มีกำลังในการที่จะหมุนในการที่แรงบิดมันน้อยนั่นเองนะครับนี่ข้อเสียของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้า มีงบประมาณสูงอีกสักหน่อยหนึ่งขยับไปเป็นตัว servo นะครับตัว servo ที่ผมใช้อยู่นะครับเครื่องจักรที่ผมทำอยู่เลยเนี่ยนะทั้งที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ย ใช้ไฟบ้านได้นี่คือหนึ่งข้อดีของเขาคือเสียบไฟบ้านเลยครับต่อเบรกเกอร์แยกมาสัก20 แอมป์15 แอมป์20 แอมป์แล้วก็ พ่วงไฟแล้วก็ต่อตรงนี้ใช้ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือยกไปปุ๊บเสียบไฟปุ๊บเสียบลมนะครับเปิดเครื่องทำงานได้ทันทีอันนี้คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อมอเตอร์อุปกรณ์ต่างๆเลือกให้มันเหมาะสมกับไฟบ้านเราด้วยแต่ถ้าเราเป็นโรงงานเรามีไฟ3เฟสแล้วก็ไปซื้อมอเตอร์3เฟสมาใช้งานได้เลยเหมือนกันขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมของเรานะครับอันนี้ผมเลือกใช้ก็คือ สำหรับไฟ220นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราสามารถที่จะไปทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ต้องไปตามโรงงานหรือว่าถ้าเราสมมติมีคนซื้อไปมีคนซื้อเครื่องจักรเอาไปเขาก็ไม่ต้องไปขอไฟใหม่เขาอยู่ที่บ้านก็เป็นสตาร์ทอัพนะครับก็เสียบลมเสียบไฟก็ทำงานได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับโอเคเรากลับเข้ามาที่ตัว servo motor เมื่อกี้นี้ ข้อดีของเขาก็คือเหมือนกับเมื่อกี้คือ torque สูงไม่ว่าจะแรงไม่ว่าจะรอบไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะตาบเกลียวได้นะครับเขาจะรู้ว่าองศาที่ศูนย์อยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นพอตัว driver สั่งว่าให้หมุนไปที่0องศามันก็จะเริ่มอยู่ตรงเนี้ยสมมติมันเริ่มสมมติการหมุนอยู่360อย่างนี้ใช่ไหมสมมติ0องศาอยู่ตรงนี้ มันก็จะหมุนวนมากลับอยู่ที่เดิมเนี่ยคือมันอยู่ไหนก็ได้พอเราสั่งศูนย์ปุ๊บมันก็จะหมุนกลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเปลี่ยน tool อยู่หรืออะไรเงี้ย alignment tool มันก็จะแบบแม่นยำกว่าที่เราจะใช้ induction เนี่ยเราสั่งหยุด ก็แล้วแต่แรงเฉื่อยมันครับมันจะหมุน มีอยู่ตรงนี้ซึ่งมันไม่ตรงศูนย์พอเราจะบอกให้มันมาอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับไม่สามารถทำได้ใน induction motor แต่ว่าถ้าเป็น servo เราบอกว่าหมุนมาที่ศูนย์ปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้ว tool มาเสียบเก็บตรงนี้ก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าต้องการ position ตำแหน่งก็ให้เลือกใช้ตัว servo motor แต่ถ้าเราบอกว่างานผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องตาผมตามือก็ได้ใช้ไร้สายมาตาก็ได้ก็ใช้induction ธรรมดาไปนะครับราคาก็ถูกกว่า นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัว servo หรืออะไรก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับงานของเรานะครับโอเคก็สำหรับตัว spindle motor ก็มีประมาณนี้ทีนี้ตัวต่อไปนี้เป็นหัวใจเลยครับ หัวใจสำคัญเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหัวใจสำคัญนะครับเรากลับมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัว spindle เมื่อกี้เราพูดถึง spindle motor คราวนี้เรากลับมาพูดเรื่องของ spindle บ้างเรื่องของ spindle ก็คือตัวที่จะรับกำลังจากมอเตอร์ครับมอเตอร์จะใส่สายพานมา โผล่มาที่ตัวนี้สมมุติอันนี้มองเป็น spindle motor แล้วกันนะครับแล้วก็มีสายพานอยู่นี้มอเตอร์อยู่ตรงนี้ นะครับก็มีสายพานออกมาอย่างนี้หมุนมอเตอร์หมุนอันนี้ก็หมุนไปด้วยเพลาตรงนี้หมุนปุ๊บพอตรงแกนนี้หมุนมันก็จะพาตัว arbor ตัว tool ของเราที่ต่ออยู่อย่างเงี้ยนะครับที่ต่ออยู่กับตัว spindle หมุนไปด้วยกัน นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า spindle นะครับก็มีหลายรูปแบบอีกนะครับ อันนี้แหล่งหาจากใน AliExpress นะครับเหมือนกันก็พิมพ์คำว่า spindle milling ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เราเต็มไปหมดเลย มีให้เราเลือกนะครับ หลักการในการเลือกนะครับมีชนิดมีประมาณแบบนี้คือแบ่งโดยชนิดของตัว arbor นะครับ arbor ก็คือ tool ที่ใช้กัดตัวนี้คือตัวที่จับกับดอกกัดอีกทีหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวจับดอกกัดอีกทีหนึ่งแล้วชุดที่จับดอกกัดจะไปอยู่กับ spindle อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ arbor ที่เป็น B เขาเรียกว่าเป็น BT เอาหลักๆจริงๆมันมีหลาย standard มากเลยนะผมเอา BT ใช้เป็นตัวตั้งต้นให้กัน BT 15 ตัวที่เดียวเองตัวเล็ก BT 30 ก็คือตัวนี้ที่ผมเลือกใช้อยู่ก็ กลางๆนะครับตัวกลางๆแล้วก็ไปใหญ่ตรงเป็น BT 40 แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกก็ไม่ BT 50โอ้ตัวเบอร์เริ่มเลยตัวหนึ่งก็หนักเหมือนกันนะครับผมเลือกใช้ BT 30 แล้วก็ตัวต่อไปที่ต้องพิจารณาก็คือความเร็วรอบที่เขารับได้ maximum speed นั่นเอง maximum ความเร็วรอบคือ ในการหมุนนะครับ1นาทีเนี่ยเขานับรอบเนี่ย 6,000 รอบ นะครับมีทั้งหมด 6,000 8,000 10,000 20,000 ราคานะครับจะแพงตามความเร็วรอบที่เขาทำได้เพราะนะครับที่ 6,000 รอบเขาอาจจะมีแบริ่งเป็น steel bearing นะครับเป็นลูกปืนเหล็กอยู่ทั้งหมด 4 ลูกสมมุตินะครับแต่ว่าถ้าเป็น 10,000 รอบเขาอาจจะเป็นเซรามิกแล้วเป็นเซรามิกแบริ่งนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะให้มันหมุนได้เร็วๆแล้วก็ความร้อนมันไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะขยับตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามความเร็วรอบที่เราต้องการ นะครับความเร็วรอบ 6,000 ถือว่าเป็นความเร็วรอบที่เริ่มในการเอามากัดชิ้นงานได้แล้วนะครับจะกัดอลูมิเนียมกัดเหล็กเนี่ยจริงๆมันเพียงพออยู่แล้วนะครับตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาทีนะครับสูงขึ้นมาจาก 6,000 อีกน้อยนึงนะครับแล้วต้องการที่เราจะซื้อ ตัว spindle เราดูจากอะไรเราดูจากมอเตอร์ด้วยมอเตอร์ที่เราซื้อเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับเราเลือกมอเตอร์มาเนี่ยถ้าเป็น induction เราปรับรอบแล้วนะครับที่อินเวอร์เตอร์แล้ว maximum ที่มันทำได้อยู่ที่กี่พันรอบสมมุติเราบอกว่ามันปรับได้ที่ 6,000 เราจะไปซื้อ 8,000 มาก็ไม่มีประโยชน์งั้นก็ซื้อที่ 6,000 ก็พอแล้วนะครับ คราวนี้ตัว servo motor ที่ผมใช้ตัวที่เครื่องสีส้มของเราเนี่ยนะครับที่ผมทำเนี่ยมันวิ่งได้ maximum อยู่ที่ 8,000 เพราะฉะนั้นมัน match กันที่ 8,000 เราก็ซื้อที่ 8,000 มาเลยนะครับก็ซื้อมา 8,000 ตรงนี้ ราคา น่าจะอยู่ราวๆ 20,000 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเพื่อนๆลองไป search ดูเอานะคำว่า spindle BT 30นะครับแล้วก็ลองดูว่าเท่าไหร่ยังไงราคาในนั้นมีหมดเลย spindle เองนะครับแนะนำว่าให้ซื้ออย่างที่ผมใช้แบบนี้ดีแล้วนะครับ ข้อดีที่1จะมีเขาเรียกว่า power drawbar ครับ power drawbar มีไว้ทำอะไรเพื่อนๆดูรูปนี้นะครับรูปที่เป็นตัว arbor ครับเป็นเกลียวลงเป็น taper ลงมา แล้วก็มีตัวจับ tool อย่างนี้เป็น ER collet นะครับเป็น ER collet ER 32 ER 25 แล้วแต่จะเลือกใช้ข้างบนของตู้ arbor จะมีเป็นตุ่มขึ้นมาตัวหนึ่งคล้ายๆคล้ายๆหัวเห็ดเลย นะครับตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ spindle จะมีหน้าที่มาล็อกเจ้าตัวนี้ดึงขึ้นไปครับตัว pull stud จะมาล็อกอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับเราก็จะดึงพอสปริงข้างบนคลายมันก็จะดึงล็อกหัวไว้อย่างเงี้ย หัวนี้มันก็จะไม่หล่นหัวที่มันโดนดึงจะล็อกอยู่อย่างเงี้ยหมุนจะไม่หล่นนะครับแล้วมันก็หมุนทำงานไป เวลาเราจะปลด tool ก็ต้องใช้ไฮดรอลิกกดลงมาครับ เอ้ยไม่ใช่ครับใช้ pneumatic คือกระบอกลมดันลงมาเพื่อที่จะดันให้ตัว pull stud มันหล่นลงมาแล้วมันคลายออกพอมันคลายออกปั๊บ tool ก็จะหล่นลงมาได้ดึงออกมาเปลี่ยน tool ฟึบฟึบล็อกขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้ อันนี้คือขั้นตอนในการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อแบบนี้มาเลยครับ แล้วก็ซื้อชุดหนึ่งของเขามาเลยนะครับ ชุดหนึ่งจะประกอบไปด้วย spindle ตัวที่ผมบอกตัวนี้ที่รับแรงมา แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่มาคู่กับเขาควรจะต้องสั่งมาเลยก็คือเขาเรียกว่า power drawbar power drawbar คือจะอยู่ข้างบนทำงานด้วยลมใส่ลมเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีแกนออกมานะครับ แกนออกมาเพื่อที่จะมาดัน ตัวสปริง ตัว pull stud ลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับโอเค หลักการทำงานประมาณแบบนี้อันนี้คือตัว spindle ครับเพราะฉะนั้นคู่หนึ่งเนี่ยชุดมาเนี่ยผมจำไม่ได้เพื่อนๆลองไป search หาเอานะครับพิมพ์คำว่า power drawbar นะครับโอเค ตัวสุดท้ายตัวหัวใจสำคัญนะครับของเครื่องจักร CNC เลยนั่นคือตัว controller ครับตัว controller เนี่ยนะครับมีอยู่ ผมแบ่งเป็น 2 แบบแล้วกันนะครับจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้ศัพท์คำว่าอะไร แบบแรกก็จะเป็นแบบที่ ตัวของเขาเองเลยครับเสียบปลั๊กแล้วก็ทำงานได้เลย ไม่ต้องไปง้อใคร ในวงการบางคนก็เรียกว่าแบบออฟไลน์ผมก็เรียกออฟไลน์ตามเข้ามาเหมือนกันนะครับคือ เป็น controller ที่มีปุ่มกดเหมือนหน้าเครื่อง CNC เลยนั่นแหละ คือเครื่องแบบนั้นเลยก็คือจำลองมาเป็นแบบ controller ชนิดนี้เลยนะครับเป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือใช้ซอฟต์แวร์ครับมาช่วยใช้ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์บางอย่างกับคอมพิวเตอร์ นั่นหมายถึงว่าลง Windows ไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาซอฟต์แวร์ ที่เป็นตัว controller ในที่นี้ผมเอ่ยมีอยู่ไม่กี่ซอฟต์แวร์หนึ่งก็คือ Mach 3 Mach 3 Mach 4 ก็ได้นะครับ โดยการที่เขาจะ Connect กับตัว breakout board อีกชุดหนึ่งเป็นบอร์ดที่อยู่นอก โดย control ผ่านสาย pin parallel นะครับสายปริ้นเครื่องเก่าๆอ่ะเคยเห็นไอ้หัวใหญ่ๆใช่ไหมครับที่มี 25 pin เนี่ย สายเข้าไปที่ breakout board กับต่อที่มาที่ port เครื่องปริ้นของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับต่อเพื่อเครื่องปริ้นแล้วก็มีซอฟต์แวร์นะครับเป็นตัวสั่ง ให้ pin ที่มันอยู่ในนั้นทำงาน แตกต่างกันไปนะครับ breakout board ก็จะไปต่อกับ driver x y z x กัน x กัน z spindle นู่นนี่นั่นก็ว่าไป นะครับในการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องมีหนึ่ง คอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับมีทั้ง Windows มีทั้ง Linux Linux ก็จะมี Linux CNC ก็มีเหมือนกัน อันนั้นน่าจะเป็นฟรีด้วยมั้งแต่ถ้าเป็น Mark 3เนี่ย รู้สึกว่าจะ 8,000 มั้งครับ6ถึง8,000เนี่ยผมจำราคาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้แบบ demo ก็ได้ 500 บรรทัด 500 บรรทัดของ G code ก็ลองไปเล่นดูแล้วเอาละกันนะครับ อันนี้คือ ระบบที่เป็นผมไม่แน่ใจใช้ซอฟต์แวร์ในการ จำลองเป็นตัว controller นะครับอีกประเภทหนึ่งคือออฟไลน์ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับออฟไลน์คือไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้ อะไรเลย ใช้ไฟฟ้าเสียบเข้าไปครับเขาก็จะมีในตัวเขาเองเขาติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแล้วแต่เฉพาะ ของยี่ห้อนั้นๆไปยกตัวอย่างเช่น Fanuc Heidenhain Siemens Delta อะไรก็ไม่รู้แหละที่เป็นไฮโซไฮโซครับพวกนั้นก็นัก DIY คงไปสัมผัสยากนะไปแตะเขายากนิดนึงเพราะว่าโน้ตฮาวเขาค่อนข้างเยอะเราจะไปซื้อหาซื้อมือสองก็หายากอีกเหมือนกันนะครับแล้วซื้อมาเนี่ย ก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญที่สามารถที่จะมาติดตั้งมาประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยได้อีกด้วยครับซึ่ง มันก็ผมว่ามันก็จะทำให้เราทำงานแล้วเมื่อติดปัญหาเราก็จะลำบากนะครับเพราะว่าปรึกษาเขาอาจจะต้องใช้เงินในการถามเขาแบบนี้นะครับเขาคงไม่มาช่วยเราตลอดเวลาเพราะว่าปัญหามันจะเยอะเราก็ต้อง มีค่า service ของเขาด้วยนะครับโอเคแต่มีอีกประเภทหนึ่งนะครับอย่างที่ผมใช้ตัวนี้ขึ้นให้ดูอีกนิดนึงนี่ เป็น controller ที่ ผลิตจากประเทศจีนตัวนี้นะครับยี่ห้อที่ผมบอกไปเลย ZGH นี่แหละนะครับ ข้อดีคืออะไรครับข้อดีก็คือจำลองทำงานได้กับ G-code ชนิดเดียวกันกับที่ พวกเครื่องใหญ่ๆ Fanuc นู่นนี่เขาทำได้เหมือนกัน นะครับ G-code ชุดเดียวกันทำงานได้เลยนะครับ ราคาถูกกว่านะครับราคาอันนี้ตัวนี้นะครับสามารถ control ได้4แกน ระบบ CNC นะครับมีการแบ่งแยกประเภทโดยการนับแกน แบ่งแยกประเภทด้วยการชนิดของการกัดงานก่อนการทำงานเครื่องกลึงเครื่องกัดเครื่องเจียเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พอมาเป็นเครื่องกัดก็จะถูกแบ่งซอยเข้าไปอีกหนึ่ง3แกน ทำงานเป็น3แกนทำงานเป็น4แกน5แกน controller ก็จะต้องมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับ controller ที่ทำงานได้3แกนก็คือเดิน x y z ได้ แต่ถ้าตัวนี้ที่ผมชี้ให้ดูตัวนี้ผมเลือกใช้มาเนี่ยเป็นระบบที่เป็น4แกนคือ x y z ได้เหมือนเดิมเลยไหมแต่ว่าหมุนแกน A ได้อีกตัวหนึ่งหมุนรอบแกน x แกน x ได้อีกตัวหนึ่งอย่างนี้ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่างานของเราด้วยว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีแกนที่4หรือเปล่าถ้าจำเป็นก็ซื้อ controller ที่ support แบบนี้มาถ้าไม่จำเป็นก็ x y z ก็จะถูกขึ้นอีกนะครับถูกลงมาอีกไม่ใช่ถูกขึ้นอีกถูกราคาจะถูกลงมานะครับขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเรานะครับโอเคทีนี้ผมทำเครื่องตัวนี้ก็กะเอาไว้ขายด้วยหรือถ้าไม่มีคนซื้อก็ใช้เองด้วยดังนั้นก็เลยอยากจะลองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนแบบคนซนนะเราอยากจะ DIY แกนขึ้นมาอีกแกนหนึ่งนะครับซื้อโรตารี่มาใส่นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเดี๋ยวพาไปดูด้วยเหมือนกันนะครับว่าเราทำยังไงกันนะครับทีนี้ ตัว controller นะครับ controller ผมเลือกใช้ตัวนี้ที่เป็น4แกนนะครับก็จะมี MPG ก็จะเป็นมือหมุน ที่เป็นมือหมุนอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะหมุนได้หมุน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 ก็ x y z ก็จะวิ่งไปตามที่เราต้องการถ้าเป็น Mark 3ก็จะใช้คีย์บอร์ด ใช้ cursor ของ Arrow นะครับกดซ้ายขวาขึ้นลงกด page down page up เพื่อที่จะสั่งให้ tool ขึ้นลงอะไรแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าใช้ Mark 3ก็ควรจะต้องเป็นพวกคีย์บอร์ดที่เป็น wireless ใช่ไหมเป็นบลูทูธ wireless ก็คือยกออกมาที่นั่งออกมาที่หน้าเครื่องแล้วเขามากดได้แบบนี้นะครับหรือจะเป็น Wi-Fi เขาก็มีนะเป็น Wi-Fi ที่แบบว่าส่งสัญญาณเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็หมุนได้เหมือนกันก็ลองดูครับราคาก็จะมีขายตั้งแต่ 1,000 2,000 ขึ้นไปแหละลองไปดูเอาแล้วกันนะครับโอเคแต่ว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปข้อดีนะครับของตัว controller ที่เป็นแบบออฟไลน์แบบนี้นะครับคือ1ค่อนข้างจะเสถียร เร็ว เปิด reboot เครื่องเนี่ยเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ main power ไฟจ่ายเข้า controller นับ1ไม่ถึง10คุณจะได้หน้าจอเขาขึ้นมาแล้ว นะครับไม่ต้องไปรอ Windows Boot ไม่ต้องไปรอลง driver ไม่ต้อง อะไรเลยค่อนข้างจะเสถียรและทำงานได้ ค่อนข้างรวดเร็วเพราะว่าเขาไม่มีระบบปฏิบัติการอะไรมายุ่งวุ่นวายไม่มีไวรัสไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเป็น Mark 3 Mark 4หรือ Linux CNC ก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องง้อฮาร์ดแวร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์เช่นฮาร์ดดิสก์ CPU RAM นะครับ อะไรพวกนี้มอนิเตอร์ด้วยต้องมีจอด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่เสถียร Windows อาจจะมี component บางอย่างสูญเสียเสียหายไป .NET อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะทำให้การกัดงานอยู่แล้ว Error Windows Restart Windows เป็นจอฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความเสียหายกับชิ้นงานของเราอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราแต่ว่าผมลองมา3มาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ดีนะตอนแรกๆแต่พอมาหัดพอได้มาลองใช้ตัวออฟไลน์ ก็ ไม่แตะมา3อีกเลยนะครับลองใช้ตัวนี้ยาวๆไปเลยนะครับเพราะว่าความสามารถเขาค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับแล้วก็ตัวเขาเองมี PLC มี PLC ข้างในตัวด้วยมี ladder มีอะไรปรับนู่นนั่นนี่ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เห็นอยู่ครับรองรับระบบเปลี่ยน tool ATC Auto Tool Change ด้วย นะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราทำโปรแกรมมาโปรแกรมในการกัดงาน เราไม่ได้ใช้ดอกเดียวเราต้องมีเปลี่ยนดอกด้วยมันก็สามารถที่จะรับ auto ได้หมดเลยนะครับเอาไว้เดี๋ยวพาไปทำหลังๆนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนส่วน Mark 3เองทำ ATC ก็ได้เหมือนกันครับเราสามารถที่จะไปเขียนสคริปต์ไปเขียน macro เพื่อที่จะสั่ง Input Output ได้ข้อเสียของ Breakout Board รุ่นถูกๆ Breakout Board ที่มันต้องต่อ Mark 3เนี่ยนะครับข้อเสียของเขาก็คือพอร์ตมันน้อย Input Output มันน้อยนะครับถ้าสมมติตัวละ 500-600 บาทเนี้ย Input Output port มันจะน้อยมากนะครับ Input เนี่ยรับแค่ Home กับ Limit เนี่ยก็แทบจะเต็มแล้วครับแต่ว่าถ้าสมมติเรามีเซ็นเซอร์ตัวอื่นไปด้วยในการจับ tool ในการนับ tool อะไรเงี้ยมันจะไม่พอก็ต้องเพิ่มเบิ้ลไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะครับแล้วก็ Output มันน้อยการที่เราจะไปสั่งให้ solenoid เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนอกเหนือจากที่เครื่องมันเดินได้ปกติเนี่ยมันก็จะแบบไม่เพียงพออีกน้อยไปนะครับแต่ถ้าเป็นตัวออฟไลน์เนี่ยโอ้โหเพียบครับพอร์ตเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นเพียงพอที่เราจะเสริม option ต่างๆเข้าไปได้อีกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนทั้งหมดนะครับที่เราเกริ่นขึ้นมาแล้วก็เราไปบอกว่าเราจะเตรียมอะไรบ้างนะครับเราจะเลือกแบบไหน นะครับนี่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดที่สำคัญมากนะครับเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าหน้าตาของเครื่องของเราจะเป็นยังไง แล้วเราจะต้องซื้ออะไรบ้าง ถ้าเราเลือก controller ที่เป็นออฟไลน์แล้วก็ไปสั่งเข้ามาเลย 1 ชุดสำเร็จ และพวกนี้นะครับจะมาพร้อมกับสาย control มา มีหน้าที่เดียวเสียบเสียบข้างหลังมันเสียบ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 แล้วก็เอาปลายสายไปจ้ำกับ driver มอเตอร์ไปจ้ำกับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งเขามีคู่มืออะไรมาให้เรียบร้อย แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ การที่เราซื้อของนะครับ จากที่ผมใช้นะครับยี่ห้อนี้มีน้องๆมีทีมงาน technical support ที่ดีมาก ถามไปปุ๊บตอบเลย ถ้าเขาอยู่หน้าจอนะครับเขาก็จะตอบเราเลย เขาจะตอบเรา ถ้าเขาวันนี้เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นพรุ่งนี้เขาก็จะตอบเรา เราก็จะได้คำตอบไปนะครับในว่าเซตอย่างนี้ทำยังไง อันนี้ต่อยังไง อันนี้มันไม่ขึ้นต้องกดยังไงนะครับ แล้วเขาสามารถที่จะ custom บางอย่างให้เราได้ด้วยนะครับ ว่าเครื่องจักรของเราอาจจะเป็นเครื่องจักรที่พิเศษกว่าคนอื่น เราอาจจะไป การทำเครื่องเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไป เรากำลังพูดถึงในการที่เราผลิตขึ้นมาใหม่เลย สร้างตั้งแต่ศูนย์ยังได้ออกมากัดงานกับ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอาเครื่องที่เป็น เครื่อง manual นะครับ มาแปลงก็มี หรือไปซื้อซากของเครื่องที่เป็น CNC ที่เขาปลดระวางแล้ว คือมันเสื่อมไปหมดแล้วมอเตอร์ไม่ค่อยดีอะไรแล้วแล้วแต่โครงสร้างยังพอทำงานได้ ก็จะมีกลุ่มคนที่ไปเหมามาเหมือนกันเรามาซื้อเป็นกิโลชั่งกิโลขายเรามา เราก็ไปซื้อพวกนี้โครงเนี่ยมานะครับ แล้วก็มาแปลง นะครับ ก็สามารถที่จะเอา controller พวกนี้เข้าไปจับใส่ได้เลย ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ แล้วแต่เราแล้ว นะครับ แล้วแต่เราแล้วว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้ ตอนนี้น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ เรารู้แล้วฟังก์ชันเครื่องเราประมาณนี้ใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปผมจะพาเราเริ่มออกแบบแล้ว โดยการใช้ SolidWorks นะครับ เป็นพระเอกของเรานั่นเองทำไมเราจะต้องใช้ SolidWorks แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เวลาเราออกแบบด้วยตัว SolidWorks แล้วหลักการในการออกแบบเครื่องเราควรจะทำยังไง เราจะเขียนยังไงดี เริ่มยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำใช้ฟังก์ชันอะไรมันบ้างนะครับ ต้องวิเคราะห์หรือเปล่านะครับเราเป็นนัก DIY ที่ค่อนข้างจะยุคใหม่แล้วนะครับ มีตัวซอฟต์แวร์มาช่วยในการทำเยอะแยะหมดนะครับ เรามีทั้ง Weldment มีทั้งวิเคราะห์ความแข็งแรง มีทั้ง Simulation นะครับ มีวิเคราะห์ flow ด้วย แต่เครื่องนี้รู้สึกจะไม่ต้องทำ flow ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราแค่วิเคราะห์ความแข็งแรงของมันว่า โครงสร้างที่เราออกแบบ นะครับ เมื่อ มันกัดงาน เมื่อมันทำงานแล้ว มันมีการโก่งตัวไปเท่าไหร่ นะครับ สมมุติเราบอกว่ามันมีแรงมาทำกระทำแล้ว นะครับ มันลงมา 0.001 ก็ถือว่ามันน้อยมากก็ยังไม่เป็นไรการโก่งตัวของมัน ถ้ามันลงมาเยอะเราก็ไป modify โครงเอาไว้เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังตอนหน้าแล้วกันนะครับว่าหลักการในการออกแบบจะทำยังไงนะครับสำหรับ 3 ตอนที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มนะครับเริ่มเข้ามาในวงการของการสร้างเครื่องนะครับสร้างเครื่องด้วยตนเองใช้ด้วยตนเองอะไรแบบนี้นะครับอาจจะพัฒนาไปเป็น เขาเรียกอะไรครับอีกหนึ่งแบรนด์ดังในประเทศไทยก็ได้นะของเราเองนะครับก็ลองดูครับลองคิดแล้วลองทำดู ที่สำคัญคือคิดแล้วต้องลองทำนะไม่ใช่ว่าคิดแล้วก็เฮ้ยทำโอ้ยง่ายๆทำเงี้ยลองทำดูครับแล้วเราจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับโอเคสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับตอนหน้านะครับใน ครั้งต่อๆไปนะครับในรายการฟองฟอด Sunday นั่นเองนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ